สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เชิดเงินกองทุนหนี แฉพ่อแม่ ครอบครัว 4 ชีวิต ลวงญาติเปิดกองทุน ก่อนบินหนีตุรกี เป็นอีกหนึ่งข่าวคราวที่หลายคนให้ความสนใจจากกรณีพ่อแม่ลูก 4 ชีวิต หายออกจากบ้านในอำเภอทุ่งเสลี่ยมสุโขทัยตั้งแต่ 10 เมษายน 65 ต่อมาพบว่าทั้ง 4 ชีวิตเดินทางออกนอกประเทศผ่านทางสนามบินสุวรรณภูมิไปยังเมืองอิสตันบูลตุรกี เวลา 20:30 น.ในคืนวันเดียวกันกับที่หายตัว ล่าสุดนางเอ ลูกพี่ลูกน้องเปิดใจยอมรับว่านางสาวนฤมลเป็นชาวอุตรดิตถ์มาเป็นสะใภ้โดยไม่มีการแต่งงานทั้งคู่พาครอบครัวฝ่ายหญิงมาแต่ขณะนี้เคลียร์กันแล้วที่ผ่านมายืนยันว่าสะใภ้คนนี้เป็นคนดีมากพูดจาไพเราะเป็นที่ไว้เนื้อเชื่อใจของคนในหมู่บ้านมีคนรู้จักเยอะเพราะมีอาชีพบัญชีความไว้ใจของคนในครอบครัวและเครือญาติอุจึงมาขอให้ญาติกว่า 10 คนรวมถึงตนใช้ชื่อหรือนามแทนทำธุรกรรมกู้ยืมเงินในสถาบันการเงินต่างๆรวมถึงกองทุนหมู่บ้านและกองทุนอื่นๆในหมู่บ้านกว่า 5 ปีแล้วซึ่งไม่เคยหนีหรืองดชำระดอกเบี้ยหรือยอดเงินแม้แต่ครั้งเดียวกระทั่ง 18 เมษายน 65 เป็นวันนัดหมายชำระกองทุนธนาคารข้าวซึ่งตนมียอดต้องชำระ 8,500 บาทชาวบ้านก็รอชำระเงินเข้ากองทุนปกติแต่รอตั้งแต่ 8 นาฬิกาถึงเย็นอุไม่ปรากฏตัวทำให้ต้องเลื่อนกองทุนเลื่อนชำระโครงการนี้ออกไปก่อนเพราะไม่มีคนทำบัญชีมีเพียงอุคนเดียวที่รู้รายละเอียด ดังนั้นส่วนของกองทุนไม่มีปัญหา อาจจะแค่หาคนทำบัญชีใหม่แต่เครือญาติทุกคนเครียดรอให้อุติดต่อมาเพราะทุกเดือนมียอดหนี้ต้องชำระทุกคนไม่ได้โกรธที่หายไปแบบนี้ยังเชื่อว่าจะกลับมาแต่หากหายไปนานและถึงกำหนดต้องชำระพวกตนคงต้องหาเงินชำระกันไปเองก่อนสงสัยว่าช่วงที่ผ่านมาอุเอาเงินที่ไหนมาจ่ายดอกเบี้ยหนี้สินทั้งหมดโดยเฉพาะหนี้ที่นายล้วนสร้างก็มีจำนวนไม่น้อยส่วนตัว เคยถามแต่ทั้งคู่ไม่ปริปากจึงตั้งข้อสังเกตว่าเงินที่หามาจ่ายดอกเบี้ยน่าจะกู้ใครมาเพราะอุเคยเปิดปากเรื่องกู้เงินกับน้องชายของตนอีกทีเงินที่ได้มาจ่ายดอกเบี้ยบางส่วนกู้คนอื่นมาส่วนเงิน10 ล้านถ้ากู้มาจริงทำไมไม่เอามากลบหนี้ในหมู่บ้านดีกว่าเสียดอกเบี้ยทุกเดือนอย่างไรก็ตามการหายไปของทั้งคู่รวมถึงพาลูกไปด้วยตนเชื่อว่าเพราะหนี้สินเพราะเป็นตัวนายล้วนชอบสร้างหนี้พอมีปัญหาก็โยนให้ลูกสะใภ้เพราะลูกชายก็ไม่เอาถ่านติดเหล้าเมายามากกว่า 4 ปีไม่ได้เป็นหลักให้เลยล่าสุดบ้านที่ไร่นาก็ขายใช้หนี้ หลานที่ทำงานที่สิงคโปร์ก็ไปแล้วเป็นหนี้กันประมาณ 350,000 บาท นอกจากนี้ทราบเรื่องจากเครือญาติว่าก่อนหายตัวไปทั้งคู่ไม่ได้พาลูกชายหรือน้องไตเติ้ลไปสมัครเข้าเรียนม.1 เหมือนเพื่อนคนอื่น ส่วนบ้านที่อำเภอทุ่งเสลี่ยมก็มีประกาศขายใน Facebook แต่จู่ๆโพสต์ดังกล่าวก็ถูกลบไปแล้ว ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากไทยนิวส์ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ